อ้าวสวัสดีวันนี้ก็เจอกับผมเช่นเคยนะคะวันนี้ค่ะผมก็จะมาเล่าเรื่องผีฟัง อี พี สามนะคะ อ่าแล้วที่เราต่อไปก็เป็นกองกอยจากเรื่องนี้ เราจะมาเล่ากระหังกันนะคะ ถึงยังเนี่ยถึงกระหังยังเอออยู่ด้านบนสุดไอ้ค่ะคือกระหังเนี่ยค่ะอ่าเราจะเล่าแบบกระโตนนะคะเราจะเราแบบให้มันกระตลกตลกนะคะอ่ะ I you swing เออเล่นเล่น I you ฉันมาอยู่ที่นี่อะไรก็ไม่รู้จะไม่อยู่ทำไมเนี่ย งงเลย What อ่ะเมื่อกี้ได้อะไรนะแปลกๆนะ แปลกๆแหละแปลกๆมึงเนี่ยมึงมาทำไมวะอย่างมึงโดนเลยอ้าย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยผมด้วยผมจะตายแล้วอ้าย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  งาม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  อ่าวันนี้คลิปเราก็จะจบแล้วนะคะแต่ก่อนที่จะจบแต่คลิปเราก็จะจบนะคะแต่ก่อนที่จะจบนั้นเราจะมาบอกให้นะคะว่า กองกอย เราจะทำในวันหน้านะคะใครอยากดูก็ดูได้นะแต่ผู้ติดตามเราต้องถึงพันหนึ่งและเราจะทำต่อแบบตลกสุดๆหรือว่าจะไม่ตลกก็แล้วแต่นะ ให้ขอ